สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซินในเกม Roblox วันนี้เราจะมาทำการแข่งขันกันค่ะ
midori เธอไม่มีทางชนะฉันได้หรอกบอกกี่ครั้งแล้ว
นี่นายอย่าคิดว่านายเก่งที่สุดสิ
โอ้เจ้านายแล้วเราจะชนะเขาไหมเนี่ย
เหมียวบอกตามตรงวันนี้เราจะพยายามให้สุดความสามารถของเรา การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ มาแข่งกันเลย
เจ้านายสู้ๆเจ้านายสู้ๆ
เหมียวใจเย็นโอ้ยโดนระเบิดตายไปแล้วหนึ่งค่ะ มาไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ ตอนนี้นะคะพี่ซีนำอยู่ที่หนึ่งค่ะ แต่ว่าการแข่งขันนี้เนี่ยมันจะนิ่งนอนใจไม่ได้นะโอ้ยโดนแซงไปแล้ว เราต้องทำการเก็บ item นะคะ แล้วก็จัดการยิงไปเลย นี่ยิงไปเลย
อะไรนะ
เมื่อกี้นี้มันอะไรนะเหมียว
ดูเหมือนว่าเราจะโดนโจมตี น่าสงสารเจ้านายจังเลย
เหมียวใจเย็น ฉันยังไม่ตายนะเหมียว นี่ไงหมุน10ตลบ <laughs> งานนี้เนี่ยไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวเชียว งานนี้นะคะพี่ซีก็บอกตามตรงว่าพี่ซีก็มีความแกร่งพอสมควร <laughs> ไปกันต่อเลยดีกว่า
พี่ฮะ นี่ไงพี่เจอกล้วยของผมหน่อยเป็นไง
โอ้ยไข่ปลาอะไรมาหาพี่ซีนี่กระโดดไปก่อนนะคะ map แต่ละด่านเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่า map นี้เนี่ยพี่ซีคิดว่ามันก็ง่ายพอสมควรอุ้ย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  item ฉันนี่ยิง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 เข้าไปอุ้ยโดนใครไม่รู้ค่ะ แต่ว่าคนคนนี้ไม่โดนนะเหมียวซัง
สู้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 
โอเคไปต่อ
พี่ฮะ ไม่มีทางที่จะแซงผม
นี่แซงแล้วค่ะอุ้ยอันนี้เป็น item วิ่งเร็วนะคะ เราก็ทำการวิ่งเร็วอุ้ยกระโดดเกือบไม่ทัน
นี่ไงครับ ผมแซงพี่ไปแล้ว
เจ้านายรีบแซงเขาเร็ว เดี๋ยวก่อนนะเหมียวฉันขอใส่รองเท้าแป๊บอุ้ยตอนนี้นะทุกคนเก่งกาจกันมากเลย พี่ซีขอบอกตามตรงว่าด่านนี้เนี่ยมันง่ายสำหรับพี่ซีมาก แต่ว่าน้องๆเนี่ยเก่งกันทุกคนเลยอุ้ยยากแล้วนะคะเนี่ยที่จะแซงได้ อย่างน้อยก็แซงคนนี้แล้วกัน
เขามาจากไหนนะ
โอ้โหดูเหมือนว่าน้องนะคะ ที่เข้ามาเล่นเนี่ยจะมีหูกระต่ายกันค่ะ
อย่าบอกนะว่าหูกระต่ายที่เราใช้ในการหาไข่นะ
น่าจะใช่นะเหมียวซัง item หูกระต่ายนี้เนี่ยฉันจำได้เลยว่า เราสามารถที่จะใส่แล้วทำให้วิ่งเร็วนะคะโอ้โหแสดงว่ามันต้องมีความเกี่ยวข้องกันแน่ๆเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้นะพี่ซีเล็ง item อันนี้ไว้ค่ะ นั่นก็คือการแปลงร่างเป็นสุนัขนั่นเอง
เจ้านายจะแปลงร่างเป็นสุนัขทำไมอ่ะ
ฉันว่านะ การแปลงร่างเป็นสุนัขเนี่ยมันน่าจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะเหมียวซัง
จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็ใช้ตั้ง200เหรียญแน่
ตอนนี้เราก็เก็บได้ตั้ง 193 เหรียญแล้วนะเหมียว อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ด่านหน้านี้ฉันรับรองเลยว่าเราจะต้องเก็บเงินได้ครบแน่นอน
แน่ใจนะ
แน่ใจสิเหมียว ว่าแต่เราจะชนะกระต่ายหรือเปล่าเนี่ย
กระต่ายกับเต่าแข่งกัน เต่ายังชนะกระต่ายเลย
นั่นสินะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจฉันเหมียวซัง ไปกันต่อเลยนะคะ บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับหูกระต่ายก็ได้ เพราะว่า <laughs> มันน่าจะเกี่ยวกับโชคชะตาด้วยนะคะ บางทีเราสะดุดก้อนหิน แล้วเราก็ได้ไอเทมที่มันไม่ได้เป็นการวิ่งเร็วเนี่ย เราก็อาจจะแพ้ได้ค่ะ โอเค ไปต่ออู้หู อันนี้ไงเราได้รองเท้าวิ่งไวอุ้ยวิ่งไวแต่นั่นชน ยิงตอร์ปิโดเข้าไปเลย นี่แน่นี่แน่ยิงเข้าไประเบิดตูมเจ้านายสู้ๆพี่ฮะหนีไปโอ้โหมีการผลักพี่ซีด้านหลังอะไรกันเนี่ย เจ้านายเพื่อนตกไปแล้วโอ้ยเหมียวฉันเห็นแล้วแหละ ตกไปคาตาเลย ไปต่อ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  กล้วยนะคะ วางเกลื่อนกลาดมากเลยโอ้ยเทอร์โบหรือเปล่านะเมื่อกี้นี้น่ะ ตอนนี้พี่ซีได้ที่6ค่ะ แต่ว่า <laughs> ดูสงครามข้างหน้าแล้วเนี่ย ไม่อยากจะเข้าใกล้เลยทีเดียวเชียว เราน่าจะมีเคล็ดลับนะคะ ในการที่จะแซงตอนสุดท้ายค่ะ ไอเทมนี้รีบใส่ไปก่อน วิ่งแซงไปแล้ว1คน นี่นะ แล้วก็ยิงฆ่าไปเลยค่ะโอ้ยใครยิงเราก็ไม่รู้ วิ่งเร็ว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  เจ้านายเร็วเข้าว่าเพื่อนแซงไปแล้ววิโชคดีค่ะ ได้ไอเทมวิ่งเร็วติดต่อกัน วู้ฮู้
พี่ฮะพี่สู้ผมไม่ได้หรอก รอชาติหน้าค่อยชนะใครยิงฉัน
อุ้ยไม่รู้ใครยิง แต่ว่าน้องลื่นกลวยนะคะเมื่อกี้นี้
พี่คะรอหนูด้วย
อุ้ยไม่รอแล้วค่ะงานนี้ ได้ที่9แล้วนะคะอุ้ยอย่าบอกนะว่า ได้ที่8นะคะเฮ้ย เจ้านายทำไมมันยากเย็นอย่างนี้
พี่คะไม่ต้องท้อนะ หนูจะให้กำลังใจพี่ตรงนี้ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะพี่ไม่ต้องท้อนะ สู้ๆนะคะ
โอเค ตอนนี้พี่ซิกก็เก็บเหรียญได้ครบแล้วนะคะทำการซื้อท่านี้เลยนี่ท่าสุนัขนะไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า แต่ว่าลองดูก่อนโอ้โหดูท่า <laughs> ท่านี่ยังฮาเลยทีเดียวเชียว เหมียวไม่ค่อยชอบท่านี้เลยอ่ะเหมียวเราก็ท่าเดียวกันนะตอนนี้ ดูท่าสิโก่งก้นเชียว ไปเลยไปเลยไปเลยนี่กระโดดไกล ไปไปไป
พี่คะทำไมพี่หน้าตาเปลี่ยนไป
โอ้ยพี่รูปร่างเปลี่ยนไปค่ะ เพิ่มเติมคือเดินแบบสี่ขานั่นเอง โอ้เร็วเร็วเร็ววิ่งไวมากเลยค่ะ บางทีมันอาจจะเกี่ยวกัน
นั่นมันอะไรด่ะใครปล่อยให้หมามาวิ่งที่นี่ โดนลูกหลงแล้ว
โอ้บางทีนะคะ เราก็ <laughs> ยังลื่นล้มเหมือนเดิม ไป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 
พี่คะรอหนูก่อน อย่ามาจี้ตูดหนูสิคะ
เฮ้ยนี่ได้รองเท้าไว้นะวิ่งวิ่ง
กระโดดไม่ทัน
โอ้ชนชน
เจ้านายหัวโนหรือเปล่านะ
เหมียวฉันยังไหว ไปต่อวุ้ยชนตูดอีกแล้ว ฮึบฮึบ เรากระโดดหลบสิ่งที่กีดขวางเราได้นะคะ มา สู้สุดใจ
เจ้านายเร็วเข้า
โอ้โหข้างหน้านะคะสี่คนนั้นสูสีกันค่ะ ชนน้ำแข็งนะคะ การชนเนี่ยมันทำให้เราช้าค่ะ แต่โชคดีพอสมควรที่เราได้ไอเทมดีแซงแล้ว ตอนนี้นะคะตีตื้นมาเป็นอันดับที่2แล้วค่ะอุ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นนี่โชคดีได้เกราะป้องกันค่ะบางทีนะคะเราอยู่ข้างหน้าสุดเนี่ยมันก็อาจจะโดนนะคะคนโจมตีเราได้ค่ะอุ้ยที่3ที่3ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เจ้านายสู้ๆนะ
โอ้ยเก็บไม่ทัน
ใครมาสาดสีใส่เราเนี่ยเจ้านายเช็ดออกเร็ว
เหมียวตอนนี้เนี่ยโอ้โหที่5แล้ว เอาไงดีขอให้ได้ item นี้ยิงเลย <laughs> อันดับที่2เฉยเลยไปต่อไปต่ออุ้ยใครสาดสีแล้ว
เจ้านายเหมียวช่วยเช็ดเหมียวช่วยเช็ด
ใจเย็นเหมียวมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะตอนนี้ที่3แล้วจะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนี่คนนั้นโดนยิง <laughs> ที่2ก็เป็นของเราค่ะตอนนี้ น่าจะได้ item วิ่งเร็วนะเนี่ยฉันไม่ต้องการกล้วยตอนนี้ยิงเลยนี่ยิงหย่อย <laughs>
midori ทำไมเธอทำกับฉันได้นี่ไงฉันยิงกลับเลย
โอ้โหมาเต็มเลยทีนี้ นอกจากเรานะคะจะยิงคนอื่นได้แล้วเนี่ยคนอื่นก็ฆ่าเราได้เหมือนกัน ไปไปไปดิยิงยิง
ฉันอุตส่าห์หลบ
ที่2แล้วโอ้ยหูกระต่ายตามมาแล้ว
พี่คะโชคดี
โอ้ยได้ที่3นะโอ้โหสุดยอดเลยการแข่งขันที่แสนจะทรหดนี่เรามาอยู่ในหูกระต่ายแล้วค่ะปรบมือสิคะรออะไร
ดีใจที่สุดเลยพี่คะรอบต่อไปสู้ๆนะพวกหนูจะไม่ยอมแพ้แล้วล่ะ
ใช่แล้วล่ะฮะสู้ๆนะคะพี่มารอบต่อไปนะคะมาดูกันว่าเราจะไต่เต้าไปถึงที่1ได้หรือเปล่าไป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  โอ้โหหูกระต่ายนี้ไวมากเลยนะคะแต่ว่าพี่ซีไม่อยากจะเอา item นั้นมาใช้นะคะเพราะว่าเคยใช้ไปแล้วในด่านของการวิ่งไข่นั่นเองครั้งนี้พี่ซีอยากจะวิ่งท่าสุนัข <laughs> มองก็ฮาแล้วโอ้โหชนเต็มๆเลย
พี่คะ
นี่แซงไปแล้วใช่ไหมคะแซงไปก่อนเลยถ้าเกิดว่าแซงไปเนี่ยพี่ซีจะได้ยิงให้ถนัดโอ้ยตอนนี้เรายังไม่ได้อาวุธชีวภาพเลยนะคะเราได้แต่การวิ่งไวใครทำพี่
พี่คะเร็วเข้า
โอ้ไปแล้วไปแล้วนี่ทิ้งเปลือกกล้วยไว้เลยค่ะ โอ้ยเปลือกกล้วยเกลื่อนกลาด
เจ้านายระวังด้วยนะมีแต่กล้วยเต็มไปหมด
นี่ทิ้งอีกอันหนึ่งเลย <laughs> ไปไปไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนเมื่อกี้นี้นะคะพี่ซีสาดสีไม่รู้ว่าใครรับชะตาเคราะห์ร้ายนั้นไปแหมได้แต่กล้วยนะคะเวลาเรานำที่1แล้วเนี่ยทำไม item วิ่งไวมันไม่มาหาเรา
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โดนนะสิเหมียว โดนแซงเรียบร้อยเลยนะคะโอ้โหได้แต่กล้วย
ทำไมอะทำไมถึงมีแต่กล้วย
นั่นน่ะสิเหมียวซังเอาเป็นว่าเราใช้เกราะป้องกันโอ้โหไม่ทันแล้วนะคะรอบสุดท้ายได้ที่3ไปนั่นเองค่ะสำหรับการเล่นในแบบนี้นะคะเวลาที่เราเล่นตามจำนวนที่เขากำหนดแล้วเนี่ยเราก็จะได้ item มาสวมใส่ค่ะนั่นก็คือผ้าคลุมสีเขียวนั่นเองเป็นไงคะความฮา
เหมียวว่ายิ่งเล่นเรายิ่งหน้าตาแปลกประหลาดนะเนี่ย รูปร่างของเราเนี่ยตลกชะมัด
เหมียวใจเย็นบางทีมันอาจจะทำให้เราไวขึ้นนะนี่นำมาก่อนเลยเห็นไหมล่ะผ้าคลุมนี้มันอาจจะมีผลอะไรสักอย่างนะคะยังไม่ทันได้อ่าน
โอ้ โดนเข้าให้แล้ว
โอ้ยที่หนึ่งมักจะโดนเสมอนะคะ ตอนนี้โอ้ยติด
โอ้ยซับเติมซับเติมเจ้านายเขารุมสกรรมเราแล้วเนี่ย
มาทางนี้ดีกว่าค่ะมาเอา item โอ้โหเก็บไม่ได้สักอันโอเคเดี๋ยวยิงตูมเข้าไปเลย
โดนใครสาดสีก็ไม่รู้มองไม่ค่อยเห็นเลย
ใจเย็นเหมียวเรายังได้ที่2อยู่นะคะ ไวมากไวมาก พี่ซีอยากจะแซงหูกระต่ายโดยไม่ใส่หูกระต่ายนะคะตอนนี้นี่ยิงโป้งโป้งเข้าให้
อ้ายพี่ครับผมเจ็บปวด
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เร็วนะคะเร็วแต่ว่ายังเร็วไม่พอค่ะ ตอนนี้ได้ที่4ที่5แล้วโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งกระมังตั้งโดเราจะชนะหรือเปล่าในวันนี้เนี่ย
สู้ๆนะไม่ว่ายังไงเราก็ต้องสู้นะ
ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ ข้างหน้านี้โจมตีกันอย่างหนักเลยนี่โดนเข้าไปอีกหนึ่งดอก
พี่คะพี่ยิงหนูทำไมนะ
มันเป็นกติกาการเล่นโอ้ยเกือบตกเกือบตกเกือบตกไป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  ได้ที่5อยู่นะคะเนี่ยยิงก่อนยิงก่อนเพื่อตีตื้นตีตื้นตีตื้น
ใครยิงฉัน
นี่เราได้ item วิ่งเร็วค่ะงานนี้มีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้ว
เจ้านายจะลุ้นได้แล้วเนี่ย อันนั้นมันอะไรนะ
เหมียวรู้สึกว่าเขาจะขำแมงกะไซอ่ะ
แมงกะไซมาจากไหนนะนี่มันด่านวิ่งแข่งนะ
นั่นน่ะสิเหมียวงงมากเลยนะคะแมงกะไซมาจากไหน <laughs> ไม่มีใครรู้นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ที่6ค่ะโอ้โหชีวิต เห็นแล้วน้ำตาจีไหลนะคะเนี่ย
เจ้านายอะไรเนี่ย
โอ้โหเป็นแบบที่สนุกสนานพาเพลินมากๆเลยนะคะน้องๆคนไหนเนี่ยอยากเล่นแบบนี้นะคะก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีเนี่ยได้ทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นครบตามจำนวนแล้วเนี่ยเขาก็จะมีผ้าคลุมสีเขียวนะคะเป็น item ให้เราสวมใส่ในด่านนี้ได้นั่นเองจ้าสำหรับวันนี้นะคะพี่ซีต้องขอตัวไปทำการแข่งขันกับแมงกะไซ
เจ้านายแล้วค่ะแซงแมงกะไซให้ได้นะ
ตอนนี้นะคะเราก็แซงแมงกะไซมาได้แล้วแต่ว่าข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้ค่ะเพราะว่า map นี้เนี่ยมันเป็น map ที่โชคชะตาเป็นคนลิขิตเรานั่นเองถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนรักนะจุ๊บๆ
นี่พวกเราพวกนายเห็นเหมือนที่ฉันเห็นหรือเปล่านะฉันก็เห็นเหมือนกันนะมอไซค์คันนั้นมาจากไหนนะ อะไรครับน้องสาวพี่ก็มาจากหน้าปากซอยนี่ไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ใครเขาให้ขี่มอไซค์ในการแข่งขันวิ่งล่ะ
ขอโทษทีนะครับคือว่าผมแค่มารับผู้โดยสารนะครับอ้าวพี่ขึ้นมาสิครับรออะไรล่ะ
ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องกันนิกาด้วยนะคะภาพนี้น่ารักมากๆเลยน้องกันนิกาก็น่ารักพี่ซีก็น่ารักแถมเหมียวซังของเราเนี่ยน่ารักเหมือนกันนะคะเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเกาะอะไรอยู่นะขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก๊อกก๊อกก๊อกน้องๆ คะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ แล้วเมื่อกดติดตามแล้วเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ซีด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไง กดเลยกดเลย มาเป็นเพื่อนกันเถอะเอเอเอดูคลิปนี้หรือยัง สนุกนะจะบอกให้ อย่าลืมแชร์คลิปให้เหมียวด้วยนะ